Ces los mus rau ib lub
ปากกาไหม
cuaj qaib tshiab pem no.
ไปโชค ปากกาเนี่ยมั้ง
Ntshai aub dhau ces
ลูกปลาชิพเย เกี่ยว นะ
twg nyob nram qab no xwb.
อ่ะลูกปลาลูกปลาผอมบ้าที่อีอีปอีปยัน到呢啊，一路爬一路爬爬的，一路嘛，在干嘛？有个道路走嘛，还是有。
โอ้มะม่วงอะไรลูกใหญ่มาก
มะม่วงพันธุ์อะไรเนี่ย
Ub,
อร่อยไหมเนี่ย
น่าจะเป็นม่วงเปรี้ยวไหมครับลูกมันโตจัง
Để ở lúc bên nó sao?
แต่ลูกสวยนะครับนะ
นี่สวยมากเลยที่นี่ทำไมปลูกต้นตัว
Ub, ใหญ่มากเลย
ใหญ่จัง
Muab loj tiag tiag.
นี่คือเจ้า
เจ้ามังกรดำนะครับ
มังกรดำที่พุ่ง
หวานไหม
โอ้ยมะม่วงอะไรนะ
ใหญ่เนาะ
ลูกใหญ่นะครับลูกใหญ่มาก
ตื่นตื่นตื่นคน
โอเค
จะจำได้ไหมนะ
ได้เดี๋ยวแยกแล้วครับเดี๋ยวแยก
เอาพี่พี่เขียนเขียน
โรบิน
เขียนเขียนพ่อเขียนแม่
เขียนเขียนเขียนพ่อได้เลยใช่ไหมครับ
เขียนได้นะครับหน้าที่ไทย
เขียนได้
มังกรดำ
ตัวนี้ตีคล้ายๆตัวชนะ
ไอ้นี่โหดนะ
โอ้
โหดนะมันเป็นใจแบบแบบดุดันโอ้นะครับนะ
ไปได้เลย
นี่มันทายขนสวยแล้วนะเจ๊โชคนะ
หนักแน่น
กิโลครับตอนนี้
สามสี่สามห้าไหม
สามสี่สามห้านะได้ไหมได้ครับสามสี่สามห้าได้
ดูเลยเหรอ
ได้ครับน้ำหนักมันก็
ตัวนี้เดยจะเล็กไหมหรือว่ามันหัก
ตัวนี้ตัดเดือยมันนะนะเดือยมันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่า
มันหักไหม
มันหักไปตอนที่ตีนะ
อ๋อ
หักไปต่อทอดไปลูกๆเขาเห็นพวกลูกค้าเอาไปซ้อมกันเห็นสโลว์ดีจังครับมีไก่ชนบนด้วย
ไอ้
เจ๊โชคมันมัน
พ่อพ่อเราเป็นหมดหมดไอ้ลูกนี่มันยังมี
มันมันมีเกียรติอะไรบ้างเกียรติโรบินนะโรบินนำโชคอะ
มันมี มี
ที่ตายใช่โรบินนะ
ตรงนี้ก็มีครับเนี่ยนี่ก็
อะไรก็โรบินเหรอ
ไอ้นี่มังกรดำ
มันอยู่มันเขาจะคุณว่า
นี่มังกรดำ
นี่ก็มี
เนี่ยโรบินนี่ก็โรบินครับใต้โรบิน
เดี๋ยวไปไปส่ง
อ่าเปิด
ไอตัวนั้นเอาไปแล้วป้ายเก่าตอนนั้นเอาไปเลี้ยงอยู่ไงเป็นนำโชคเพชร
ตื่นตื่น
กัน
เราต้องต่อที่ว่ามันตัวที่มันใช้ได้เลย
ได้ไหมครับอันนี้
ใช้ได้เลย
น่าจะหลายวันแล้ว
แบบนี้ ไม่เกินอาทิตย์มันก็ออก
ได้ไหมครับ ใช้ได้อยู่ครับ
อันนี้แม่มันสายเดียวที่ว่าพี่ถามผมที่ว่าสวยหน้าสวยอะครับมีตัวใหญ่อะ
ไอ้ไอ้น้ำทับปะ
ใช่
แม่มันเป็นไส้เดียวกับไอ้น้ำทับปะครับตัวที่เซโชคไปเลี้ยงเนี่ย
ที่เราถามพี่จำได้นะที่ว่าตัวใหญ่ๆที่พี่ว่าหน้าสวยอะ
ที่เขาเนี่ย
ใช่
ตัว
อ่านั่นเนี่ยแม่มันสายเดียวกันเลย
อ้าวนี่แตกแล้วเซโชค ทีนี้ก็อุบเซโชค
ครับ
我这个方面就不在的。โรบินไม่น่าชอบ
โรบินนำโชค
这啥有老有放，这种太丑啊。
นี่มันโตขึ้นแล้วเนี่ยมันจะไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวก็เอาไปผมก็มาจับไปปล่อย
เออ
เดือนนึงผมจะมาจับที่นี่ทีนึง
เอาไปแต่งตกแต่งแล้วก็ใส่สุ่ม
ไปเลี้ยง ไปจ้างเลี้ยงอีก ซื้อจากนี่แล้วไปจ้างเลี้ยงอีกทีนึงแล้วถึงจะ
แล้วก็ลองเชิง
แล้วถึงก็พออีกประมาณอีกสี่เดือนก็ถึงจะ
ลอง
จับมาลอง รุ่นนี้เป็นไก่รุ่นครับ
ถ้าเข้าตานี่ตีราคาเลยนะ
ตัวนี้ก็อุบอุบหลายวันแล้วมั้ง โรบินนะสีดำ
哦，我那个一样，
โรบินซัดดำโอ้ยได้หลายแม่นะคุณโทษ
就路边的是哈，就拍到那个那那
ได้เยอะนะ
ตรงนั้นที่ว่านั่นมันเป็น
那个一桶开的，
อืม
一有人打，有人打那你老了，
มี เขาไม่มีช่วงอะไรนะ
你那么当时你老些做该那个种个是松啊，
ครับ
你那个这个还是会打，
จะหลงเสน่ห์แล้วสิ
ฮะ
จะหลงเสน่ห์มัน
ของกระบี่เขา ที่จะส่งดีไหมครับกระบี่มันมีที่
เขาก็เป็นลูกฟาร์มเหมือนกันแต่เขาไม่ได้พาไปดูฟาร์มใหญ่เขาอะ
ดูฟาร์ม
เขาบอกไปลึกไปอีกไปอีกไกลเขาว่าอย่างนั้นอะไปแค่ลูกฟาร์ม
ฟาร์มใหญ่
这他妈国家真的我们有啊，
ไปไปแบบนี้เป็นลูกฟาร์มแบบนี้เล็กกว่านี้อีก
Đâu mà chứ lúc.
ครับ
เป็นบ้านมันจะส่งแค่อะไรให้ป้า
มีอีกหลายแม่พี่ ค่อยๆดูไปเรื่อย
ไม่ได้ไปนก
ที่นี่ก็ได้ครับเนี่ยโรบินนะสวินดำ สถานฟ้า นี่ก็
Cho chú cho cái có
โรบิน
mấy cho cái tiền tiền được con này.
อันนี้ก็โรบินซัดดำ
ไปสะดุดลมมันตายเลย
โรบินซัดดำ
Mack Lee ฆ่าตายเลย <laughs> ลูกละสาบอะ
Chả đi đi.
บอกชอบพูดออกก่อนนะทีครับ
น่าจะอุบหลายวันแล้วคุณโชคตัวเนี้ยมองมอง
ครับมองทรงน่าจะ
Tsis dhau li.
เออข่าวแล้ว
โอ้ยไข่สวยวะ
โอ้ใบใหญ่ด้วย
ข่าวแล้ว ลูกข่าว
ไข่สวยนะไข่สวย
ข่าวข่าวแล้ว
เป็นตัวยังครับ
ตัวนี้เพิ่งเพิ่งจะ
เพิ่งจะอุบ
น่าน่าจะได้เป็นอาทิตย์
อ๋อ
แต่มันมันมีใบเสียนะ
แต่แบบแบบนี้สวยนะแบบนี้คือ
ได้หลายวันแล้ว
นี่นี่ไปไปถึงประมาณกี่วันครับแตกเลย
น่าอาทิตย์หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์
จะแตก เหมาะเลยไม่ต้องไปคอยนะ
วันนั้นเอาอะไรไปอะสามวันแตกเลยอะ
เออของโกเซนเขา
โมเซนอะ
เหมาะเลย
อืมแต่ว่ามีมีมีใบเสียอยู่ อืม ผมจะชอบส่งไข่นะที่นู่นน่ะ
อืมเพลินดีนะศึกษา
อืม
อืม
เลย
ถ้าไม่ดีก็เอาทิ้งเลย
อย่าลืมเด้อจะส่งตัวเองมาเด้อไข่ตัวเอง
ไอ้นี่
เนี่ย
สี่ใบนี่น่า
ยังยังยังไม่อยู่
มีสี่ใบ
ใหม่อยู่น่าจะได้อาทิตย์หนึ่ง
อ๋อครับเนี่ยแม่เนี่ยครับ โรบินสัตดำ โรบินสัตดำ
ครบสามใบเลย เออนี่โอเคละ
แล้วก็ ประมาณสามสี่วัน
อ้าวสามใบเลยโชค
นี่ไม่ไม่
น้อยเลย
มีตัวยัง
มีแล้ว
นี่นี่ใช้ได้แล้ว
จะได้ไปเลย
เอาไปหมดเลย
มันน้อยก็ผสมไม่
ตายแล้ว แม่แม่นั่งร้องไห้เลย
เออ
ผสมไม่เลยผสมไม่เลย
เออขอขอที่
เขาต้องนั่นแม่ไหมจดแม่ไหมมันมัน
พ่อทั้งพ่อทั้งแม่
เขา
ต้องจดแม่
จดไว้ที่น่าจะเขาจดไว้ที่
บิน
โรบินนำโชค โรบิน
สัตว์ดำ สัตว์ดำ โอเค
อืม
ได้หนึ่ง เดี๋ยวพอไปเก่งจะได้รู้ว่าแม่ไหน
ใช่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 
ไม่รู้แม่ไหน
มีได้แล้ว
อันนี้อันนี้อะไรดัมเมโซ
เก้าสิบ
แม่เดี่ยวเสือใต้
โอ้
สี่สิบใบอ่ะ
ดัมเมโซ
สาม
กองรัวแม่เดียวเสือใต้ตัวนี้จะแพงหน่อย
สามกิโลสามสิบใบเหรอ ว่าแพง
ราคาเดิม
ไอ
เพิ่ม
ไอไอตัวนี้
เพิ่มราคาเพิ่ม
ไอตัวนี้จะแพงหน่อยครับเป็นโรบิน ดัมเมโซ
อืม
กองรัวมันเป็นน้องสาวของไอเสือใต้ที่ผมขายไปห้าแสน
อ๋อ
ตัวนี้จะใบละหกพันนี่จะแพง แพงครับเพราะว่าตัวพี่มันขายไปห้าแสน ผมขายตัวพี่
คู่เกิดเขาเลยคู่เกิดเขาเลย
ไอตัวนี้เป็นน้องสาวครับเพราะว่าไอตัวนี้เป็นเป็นลูกดำเอโซแต่ตัวพี่เขาเป็นเป็นลูกอัศวินดำ อ่า
แปลกๆนะ
น้องสาว
ทำไมมันออกแบบนี้
น้องสาวเสือใต้
ออกวันนี้เลยพี่
อ๋อเลยเหรอ
ฮะ
ออกเลยนะ
นั่นน่ะจะออกแล้ว
อ่าไม่ได้แล้วดิเอาไปจะได้นะ
เออเดี๋ยวมันอ่อนบนเครื่องไง
ไปออกบนเครื่องกันดิ
น่าน่าเสียดายเนาะ
งานเข้าเลย
ไม่น่าจะได้นะแม่แม่แม่เก่งด้วยแม่เนี้ย
น่าจะออกอีกสองวันข้างหน้านะ
เออ
ไปออกบนเครื่องเป็นปัญหาเลย
ดัมเอโซ่
จับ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 อยู่บนเครื่อง
เออเยียบเลยนะ
เสียงเลย
ไม่ได้น่าเสียดายนะ
นี่เอาไปเพื่อเพื่อพรุ่งนี้ก็แตกแล้ว
เออ
แตกหมด
เดี๋ยวมันออกบนเครื่องนี่
ไปเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบอยู่บนเครื่อง
ปัญหาเลย งานเข้าเลย
อยู่ในกระเป๋าอยู่ในกระเป๋า
โอ้แม่แม่แม่เก่งด้วย เดี๋ยวดูไหมครับฟังนู้นเดี๋ยวเพื่อมี
ใช่
ใครยังพี่โชค ถ้าตัวนี้ยังไม่ใครเดี๋ยวพี่โชคเอาไปเสี่ยงที่นะตัวนี้
อันนี้นะ
อืม
อันนี้ยังใหม่อยู่นะ
อืม
Kuv lub foom tau puas tsawg percent na, puas txaus koj tso à?
ผมต้องเจอที่เจอที่
Ờ.
ตัวนี้ลูกนี่ครับมังกรดำ
แบบไหน
อันนี้ลูกลูกพ่อนี้ มังกรดำ
ใส่ข้อนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้
มังกรดำมังกร ดำ
Saib ko taw thiab lawm, ib pliag tsuj lawv cov qe lawm.
อันนี้อะพี่
ครับมีมังกรดำหมดเลยครับ
Mẹ, tao nó. Saib hả?
嗯嗯嗯，你知道多少？你你你你给到他们，你知道不？你那么我你还好，你还好，你还好，
หญ้าเป็นอาทิตย์หน้า
但是不切不嘛，
ต้องเป็นอาทิตย์นู้นใช่ป่ะ เพราะว่ามันมันต้องรอรถดินเข้าก่อนถ้าเราซื้อหญ้าแม่งวันนี้ ต้องเอารถดินเข้าแล้วทีนี้เพื่อหมดเลยเอารถดินเข้าแล้ว อาทิตย์นู้นได้
这啥头对你你好少人啊！你你我做好少，
อย่างเลี้ยง
พี่โชค
เลี้ยง เลี้ยงไก่
พี่โชคนี่แม่ดีเนี่ย
你你
อันนี้เหมาะเลย ตรงนี้มังมังกรดำ ดำเอสโซดำปีแน่ครับเนี่ยดำกับดำเจอกัน แล้วแม่เป็นคู่เกิดไอ้เขียวที่ขายอินโดไป อ่าตัวคู่เกิดของตัวเมียตัวนี้ผมขายไปสามแสน เออผมดู คู่เกิดตัวเนี้ยนะผมขายไปสามแสนแต่เป็นพ่อนี้นะครับ มังกรดำ เนี่ย
ไม่มี
ตัวตัววัน
เคยมีรถตู้มาซื้ออยู่นะเขาโพสต์เพื่อนกันนี่แหละรถตู้พามาพามาหาพี่สม พี่สามเอี่ยวนี่แหละ
เหรอครับ
เคยมาเขาโพสต์อยู่เพื่อนกันนี่แหละไม่รู้พาใครมา
เป็นเป็นตัวยังครับใช้ได้ไหม
ยังไม่ยัง
ยังเล็กเกินไป
อ๋อเพิ่งเพิ่งอุบ
เพราะว่าไก่ก็ได้สิบ
ประมาณ
สิบสองวันลูกลูกไก่มันจะ ตัวข้างในมันจะเล็กเท่านี้นะ
เอาที่มัน
เวลาเวลาเราเอาไปมันจะสะเทือน
มันมันมันจะ
แล้วแล้วแล้วลูกไก่ออกมาจะจะออกมาจะเบี้ยว
อื
มันจะเบี้ยวเพราะว่ากระดูกมันจะ
ม เบี้ยวเบี้ยวอ่ามัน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 ยังไม่แข็งมันยังไม่
ใช่ใช่มันจะเบี้ยว อ่าใช่ใช่ต้อง
ต้องให้ได้สิบห้าวัน
สิบห้าหรือว่าสิบหกวันอ่าเพราะว่าไก่มันข้างในมันจะแข็งแรงมันจะแข็ง
ขึ้นขึ้นไป ทีนี้ไม่เป็นไรละ
อ่ากระแทกก็มันจะกระพุบ
พอไปโดน ก็แตก
อ่าประมาณนี้
แม่เสียดายแม่ดีๆเป็นนั่นหมดเลย
เออสองตัว
ออกมาตัวหลังพุ่ง
ออกมาหลัง
หลังเบี้ยวหมด
หลังเบี้ยว
ช่วงมาไปแล้วเนาะ
มัน
ยังยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่
พี่ก็ได้ไหมแม่ขุดซึกอะแม่นี้ฟังเมื่อกี้
ไม่ได้เพิ่งอุบ
เพิ่งอุบไป
เมื่อกี้มันอยู่แน่มันอยู่ฝั่งทาง ทางซ้ายทางอ๋อตัวนี้
Chỉ là tay lại đây mà muốn nói.
ผลไม้เอาเข้า
รักพี่จำรูนเลยนะ พี่จำรูนว่า
จะมีปัญหาวันนี้
แกยัง
นั่นในสนามนะนะ
มะม่วงโลละร้อยเอง
แล้วทำยังไงเอาไปเตี้ย ไอ้พวกใหญ่ๆมันอยู่สูงหมดเลย
นั่นเลย
ต้องให้แดง
Chúng mà muốn nói gì cả thầu đi là thỏ lì đó.
ก็มั้งใช่ไหม แดงนี่ถือว่าแกหรือไม่แก
ไม่น่าแกแบบเนี้ยอ่อน
แต่
นี่นี่แบบ
ใช่ป่ะ ก็ล้อเขียว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมดู เดี๋ยวดูแก่ๆให้
แกไหม
นี่จะไม่แก่
เนี่ย ลูกเนี้ย
อืมไม่ไม่แก่
เหรอ
Ủa?
แก นี่คือต้องเขียว
Ê là ô thiệt.
เดา